ใน string กูอยู่ไหนวะ
ใครมันชื่ออย่างกูไม่เห็น
string กูอยู่ไหนวะ string อะ string เอาอยู่นี่ไง แป๊บขอจัด โอเคได้มั้ง โอเคได้แล้ว <coughs> โอ้มาเป็นสักขีพยานการ บังเกิดขึ้นของสิ่งที่น่าทึ่งกันดีกว่าครับ ไอ้น้องมาเดียว
ว่าไงจ๊ะ
มา
อะไร
ตื้อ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 
โอ้ย ได้เป๊ะ
อีกอ่ะ แต่ก่อนจะพรีกอ่ะ เรามาดูของที่จะเอาปีกพรีก enchant มึงเอา enchant กับอันนี้ไม่ได้ ช้างมันละกัน <coughs> พรีกอะพรีกเราจะ ใส่อะไรลงไป mending กูอยู่ไหน mending bro นี่ mending ตรงนี้มี unbreaking ไหม <coughs> ไม่มีอยู่ข้างบน ตายกูตายวันนี้ ว้าว ว้าว ปีกสุดเท่ เจ๋ง <coughs> โอ๊ย <coughs> มันไป นี่โคตรเท่เลย โคตรเท่ <coughs> กลับขึ้นข้างบน <coughs> ตายกูตายวันนี้กูตาย เจ็บ กำ เดี๋ยว The fuck man bro มึงมาไง
เฮ้ย
What the hell what
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นซอมบี้อะไรอ่ะซอมบี้อะไรอ่ะ
มึ งมาไงเนี่ย
ซอมบี้อะไรอ่ะ
มึงมาไงวะเนี่ยเพื่อน
ซอมบี้อะไร
ซอมบี้น้ำ มึงมาไงวะเพื่อน เชี่ย ซอมบี้น้ำในฟาร์ม skeleton กูจะบ้า วันๆกูเจออะไรเนี่ย กูต้องมาเจออะไรวะเนี่ยวันๆซอมบี้น้ำในฟาร์ม skeleton รู้ โอเคหมดแล้วดินปืนกู แล้วก็ <coughs> ตอนนี้ก็บินได้แล้ว เราจะบินไปท่องโลกใหม่กัน <coughs> โอ้ชิป นี่แล้วแม่งไม่รู้ใครมาอัญเชิญ Herobrine นี่ <coughs> map กูในโลก <coughs> ในเซิร์ฟกู ใครแม่งมาอัญเชิญ Herobrine ไว้ตรงนี้วะเนี่ย
กางเกงไม่มี
โอ้เจ็บตรงนี้มันเป็น
กู
slime มันเป็น slime chunk สี่อันติดกัน ไม่รู้มันจะเกิด <coughs> ยังไง ทำไม่เป็นเหมือนกันก็ไปดูใน YouTube เอาขุดไว้ก่อนแต่ว่า โหด Enderman โหด สัตว์ Enderman โหดไอ้เหี้ย Enderman โหด
โหด
เหี้ยไม่ drop Ender Pearl ด้วยไม่ drop Ender Pearl ด้วยไอ้สัตว์กูขายครึ่งหลอดไม่ drop Ender Pearl <coughs> ยอดเยี่ยม ตีกูเข้าด้วยประเด็น
แมวยิง กูจะอยู่ได้ไหมเนี่ยกูป้ายไปก่อนแล้วกัน กูโป๊ะไปก่อน
กุดบ้ายเลย
ป้ายขี้ไปก่อน กูแปะน้ำลายไปแล้ว ไม่ตอบกูรายงาน
What the fuck?
ไอ้การจะซื้อ ชื่อบาสอายุ13 ถึง 14สูง170บวก ใกล้ 180
The fuck? <coughs> The fuck?
ก็สมชื่อมึงดีเนาะ เป็นห่วงบาสไปเลยมึง ไอ้เหี้ยแต่ละคนชื่อบาสไอ้เหี้ยไม่ใช่ชื่อตัวละคร
เชี่ย
หาแฟนครับหนูอายุ17
กูต้องมานั่งถลุงเพชรอีกแล้ว
ขออายุ 13 ถึง 15พี่อยู่กับพี่อันนี้หนูงงหรือหนูแค่โง่เฉยๆอายุ13เกิด2012สูง198เล่นบาส สายวิทย์คณิตแต่ไม่ชอบวิทย์คณิต ขี้หวงหวงมากๆถ้ามีแฟนรักเดียวใจเดียวถ้ามีแฟนแต่ไม่มีเอา
เชี่ยตอนนี้ Netherite ในบ้านเหลือ5ก้อนแล้ว
แค่เก้าหน่อย พี่รู้ไหมว่าทำไม
อะไรทำไม
มันบอกว่าอายุ13 ถึง 14อยากได้ผัวผู้ชายหล่อๆอายุ25
อะไรนะมึงพูดให้กูฟังใหม่ดิ กูกำลังนึกถึงอีกคนหนึ่งอยู่มึงพูดใหม่ดิ
เขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายเขาเกย์อายุ13 ถึง 14อยากได้ผัวหล่อๆเป็นเสี่ยอายุ25
น้องใจเย็น
แต่ยังนะ
ใจเย็นน้องใจเย็น
บางทีเกย์บางคนก็อาจจะเกินไป
น้องใจเย็น อายุเท่าไหร่นะ
13 ถึง 14
ไม่ไอคนไอที่มันหา
25 พี่รู้จักอนิเมะที่เป็นซูโทเปียไหม
เครื่องถลุงโลกอะไรวะ มันไม่ใช่อนิเมะ bro มันไม่
นั่นแหละนั่นแหละการ์ตูนเรื่องนั้น รู้จักไหม
เออ ซูโทเปียเป็นอนิเมะ
เขาเปลี่ยนภาคสองเขาเปลี่ยนตัวกระต่ายแล้วนะ
<laughs> มึงอย่ากวนตีนนะสัตว์มึงอย่ามา fake ดิวไอ้เหี้ย
เนี่ยด้านล่างมีบอกด้วยเปลี่ยนจิ้งจอกแล้วด้วย
เออ มึงแค่เอารูปแล้วก็ส่งมาให้กูด้วยเดี๋ยวกูเอาไปแปะในคลิป สภาพจะพังอีกแล้วเนี่ย
ตอนนี้ผมเหมือนมังกรเลยครับ มีไฟออกจากจมูกเสียดายเปลี่ยนจากจมูกเปลี่ยนจากไฟเป็นน้ำมูก
<laughs> โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลย
ครับ
pickaxe กู <coughs> จะพังหมดแล้วเนี่ย เหลือ600เต็ม2,000เนี่ยเหี้ย
มาเลยเลย เยอะๆ
ค่าความพังของ pickaxe กูเหลือจาก600เต็ม2,000เนี่ย
แล้วผมนะอย่างเงี้ย
เออ แล้วหลังจากที่กูขุดมากูเจอสิ่งที่หายากที่สุดเป็นอันดับ2ของเซิร์ฟนี้
ผ่าน
เออใช่ถ่าน
แล้วมึงวางอะไรสีแดง
ฮะ
อะไรแดง
เหี้ยอะไรแดงๆ
ที่พื้นนะครับ
เหี้ยอะไร มึงบ้าปะเนี่ย
กูมองอย่างด้านหลังมึงกูเห็นดีดี
จะบ้าปะเทียนที pickaxe กูทำงานหนักจัดอะ นี่ขนาด netherite นะเนี่ย <coughs> ปกติมันพังเร็วขนาดนี้เลยเหรอวะ หรือกูใช้สิ้นเปลืองวะ ไม่รู้ดิ แต่มันพังเร็วมากเลย เดี๋ยว หลังจากชั้นนี้เดี๋ยวก็หยุดขุดแล้วไม่งั้น pickaxe มันจะแบบอ๋อ โอเคน่าจะได้แล้วแหละ <coughs> โคตรใหญ่เลย เออ
เยี่ยมคนเลย
ยัง อย่าลืมเปลี่ยนเลย <coughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนกล่องเลย กล่องยังหันคนละทิศ
ตกเลยอ่ะ
<laughs> มันดูตลกอ่ะดูดิ โคตรเหี้ยเลย
ปล่อยไว้แบบนั้นน่ะ
กล่องหันหลังได้อ่ะ เดี๋ยวอนาคตเราน่าจะมา เอ๊ะเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้น้ำอีกแล้ว ซอมบี้น้ำมันเกิดในนี้ได้ไงวะ
ท้อง พี่น้องได้หลังได้วะเบียวดราม่ากันบ้างหรือว่าหรอ
เนี่ยมีเนื้อด้วย
อร่อยไหม
ซอมบี้น้ำมันเกิดในนี้ได้ยังไงวะ ธนวนเบกกิ้ง
อุ้ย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 โอ้ my god โอ้ my god พี่ อันนี้เกิดข่าวเลยมันมีอีหนึ่งอ่ะเข้ามาในกลุ่มใช่ไหมเข้ามาก่อนกูนานมากแล้วมันเป็นแบบ feel แบบขี้น้อยใจ ลูกคนหนูต้องให้คนอื่นสนใจแต่มันคนเดียว อันนี้แอดมินก็แบบบึ้มเลยครับ ลั่นจัดเลยอ่ะกูสร้างกลุ่มตั้งแต่ไม่รู้จักมึงอีกไม่ได้ดึง เพราะว่าเขาไม่เห็นแชท ไอ้คนที่เราสนใจอ่ะ เนี่ยโคตรโหด
อะไรเด่นเข้าตัวกูวะกระดูกเฮ้ยธนูเฮ้ยธนูนี่ของกู <coughs> power 2อนาคตเดี๋ยวเราน่าจะสร้างเป็นฟาร์ม <coughs> ฟาร์มสเกลแบบ เรียกว่าไงอ่ะส่ง ท่อส่งสเกลขึ้นบนอ่ะ ไอ้ที่มันเป็นน้ำพุอ่ะที่ใช้ soul sand <coughs> ถ้าเอา soul sand ไปตั้งแล้วมันจะอันนี้ดันขึ้นไปข้างบนแล้วก็เราก็จะไปฆ่า สเกลข้างบน เพื่อจะได้เอ้าเดี๋ยวเมื่อกี้กูตีเลเวลเหรอวะ ตีลบเลเวลออกไปจากเกมโอ้โห <coughs> สุดยอดเลย เพื่อที่จะเราเวลาจะฟาร์ม อะไรเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาลงมาเอาของ มาตีมาฟาร์มข้างล่างนะ ถึงของทุกอย่างมันจะอยู่ข้างล่างนี่หมดเลยก็ตาม แต่นั่นแหละอนาคตก็น่าจะย้ายอ่ะ อนาคตทุกอย่างก็น่าจะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว แต่ มันน่าจะนานหน่อยย้าย แต่กูขัดใจกับ <coughs> ไอ้กล่องรูปร่างประหลาดนี้มากเลย
แสบคอเหรอ
ขัดใจกับไอ้กล่องรูปร่างประหลาดนี้จริงๆเลย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนปิดคลิป ขอปิดแบบ แปลกๆหน่อยก็แล้วกัน โอเคพอดีเป๊ะเลย เพราะว่าคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ <coughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ามีโอกาสนะ พอแค่นี้แหละไปละบาย